สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 22 บ่ ที่ 22 พี่น้อง มื้อนี้ผู้ได้ของดีมาฝากเด้อ รอบแรก เที่ยวแรกก็ผู้ว่าเลขหวยพญานาคนี่ มีสามชุดนะ สามสูตรนะพี่น้องเนาะ สามสูตร สามชุด นี่ชุดแรก นี่คือชุดแรก บนล่างอยู่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ สูตรที่สองนี่แยกบนแยกล่าง สูตรที่สามก็แยกบนแยกล่าง แต่ว่าบัดนี้สิปล่อยสูตรที่สองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เอาสูตรแรก เอารอบแรก สูตรที่แรกให้พี่น้องเบิ่งไปก่อน ให้เบิ่งเพื่อพี่น้องสิลืมไหม ก็ของรัฐบาลคือกันเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 2 พฤษภาคือกัน แต่ว่ามีสามรอบพี่น้อง สามสูตรสามรอบ เข้ามาให้เบิ่งเนาะ อันนี้คือรอบแรก รอบที่หนึ่ง นี่ละรอบที่หนึ่ง เข้าบ่เข้ากับหัวตาใดมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สิเข้าสิหลุดสิอยู่รอบใดกะ พี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ FC ผู้ใดมาเบิ่งเข้ามาเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอา เที่ยวแรกร่วมกันเลยบนล่าง เที่ยวแรกคือร่วมบนล่าง เที่ยวสอง มาเที่ยวสองนี่สิแยกนี่พี่น้อง มันแยกบนล่างเด้อ ก็มีเลขเคียงคือกันนะ แต่หังแยกบนล่าง เลขเคียงก็มีคือกัน เลขเคียงก็มีคือกัน บนเป็นบน ล่างเป็นล่างเด้อ รอบสองนี่เด้อพี่น้อง รอบสองบนเป็นบน ล่างเป็นล่าง อันนี้คือรอบแรก รอบที่หนึ่ง สิมีอยู่สามรอบ นี่ได้มาจากหลานสาว เขาหวงคือหยังดิ แห่งได้มา เขาว่าเอาไปเป็นสะพานบุญเด้อ หลวงพ่อหลวงตาว่าซั่น ก็เลยเอามาได้มานำเขาแล้ว แต่เบิ่งตลอดพี่น้องเอ้ย เขาบ่เข้ากะ จังว่ากันเนาะ วันที่ 2 เนาะ สิเข้าอยู่รอบใด มีอยู่สามรอบเด้อพี่น้องเด้อ รอบแรกร่วม มีหกตัว พี่น้องเห็นแล้วนะ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี 0 3 5 7 9 จับคู่ก็มี 37 39 30 57 59 50วิ่งรูด3กับ5เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด่น3 3ตัวก็มี730 750ที่ได้พี่น้องแต่ว่าให้กลมบ่คือกัน กลมให้กลม30กับ59เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของ ดึกดำบรรพ์แหละนี่หวยสูตรดึกดำบรรพ์ของพญานาค สิมี3สูตร แต่ละรอบ วันที่1กับวันที่16สิมีอยู่3สูตรเอามาเบิ่งมาเบิ่งบาดนี้เขามาเบิ่ง รอบที่2มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ รอบที่2สิมีเลขเคียง อันนี้รอบที่2สิแยกกันเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเด้อบัดนี้เด้อ รอบที่2นี่สิแยกกันแล้ว บ่ร่วมกันที่บัดนี้รอบที่2กับรอบที่3รอบที่2เลขเคียงบน บน จัดอยู่ไผอยู่มันละบนกับล่างละบาทนี่บน เลขเคียงบนมี0 2 7 9เข้ามาใหม่พี่น้องอาจจะว่าท่านนี่ ได้ หูจักปานใดนะหัวจักเริ่มเข้ามาก็ปู่คุณได้มา ปู่ได้มานำหลานสาวเห็นนำเขา เปิดเบื้องย้อนหลังมันติด เหยียบทุกงวดจ้ะพี่น้อง มันบ่ติดนั่นก็ติด ติดวิ่งไหม มันบ่ติดจับคู่ก็ติดวิ่ง แต่ว่าแม่นยำของเขาเดินดีแล้ววันนี้ก็เลขวิ่งพี่น้องวิ่ง วิ่ง วิ่ง ของบนได้พี่น้องเด้อ บนสิขีดกันกันไว้ให้ดอกบนกับล่าง วิ่ง 9วิ่ง7พี่น้อง9กับ7เด้อ9กับ7วิ่งบนวิ่งล่างลูด บ่แม่นวิ่งบนวิ่งล่างไม่วิ่งบน9 7ล่างมีอีกตั้งหากไม่ของเขาอีกตั้งหาก ตัวที่เริ่ม อันนี้บนอย่างเดียววิ่งลูด บน9กับ7จับคู่พี่น้องมันจับคู่ จับคู่ให้ จับคู่ให้มาอ๋อยังสิเอาสีแดงไปเขียนเด้อลงหน้าลงหลังแล้วเว้ย จับคู่สวยๆพี่น้อง จับคู่ ที่ได้เคียงมาแล้วจับคู่ได้บาทนี่ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ มักกะจัดขัดกะพาน จับคู่ 70 90 90 70 90 ก็ 72 72 92 92 92 ตันเราให้ได้บุพี่น้องเอ้ยเลขม้วนนี่ สามโตนี่ สามโตคือมีคือกันเด้อพี่น้องเด้อ สามโตมีคือกัน 5 9 0 590 ครับอีหยังอีกวันเดี๋ยวเบิ่งเลขสามตัวก่อนนี่สามตัวเขา ติดนำบ่590 590เดี๋ยวเบิ่งสามตัวจะเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเบิ่งสามตัวก่อน590แล้วก็972 9 7 2 972 กลมเด่น เน้นนะพี่น้องเนาะ เอาวิ่งกันเอาวิ่งกัน เด่นเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เด่นเจ็ด เด่นเจ็ด กลม 72 ให้สองกลมนะพี่น้องเด้อ 90 เลขสี่คู่สี่หางพี่น้องบ่หลาย มีตัวร่องคือกัน เป็นตัวร่องเก่งหมด เก่งทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นสิมองข้ามนี่ สี่คู่หนึ่ง สี่คู่บน สองกลม สี่คู่บน ตัวนี้ร่องพี่น้องร่อง เอาผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ของบน ล่าง บัดทีนี้ล่าง ล่างมาแล้ว ล่างมาแล้ว ล่างเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ล่างฟันมาแล้ว เอา จังกันจังเลย ล่าง ของล่างพี่น้อง ล่างบัดนี้ แยกกันละพี่น้องเนาะ ของอันแรกบ่แยก รอบที่สองแยก รอบที่สามก็แยก แยกมาบัดนี้ ล่าง แยกบนแยกล่าง ล่างมีเลขเคียง 2 3 4 5 5 6 อันนี้กลุ่มล่างเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นกลุ่มบนเด้อ กลุ่มล่าง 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 จัดให้เลย กลุ่มล่างจัดให้ กลุ่มล่างจัดให้ กลุ่มล่าง เลขวิ่งล่างพี่น้อง วิ่งกัน เขียนเลขวิ่งให้พี่น้องก่อน วิ่งล่าง วิ่งล่าง 4 นับขึ้นไปอีกก่อน 5 วิ่งล่าง รูด รูดคือกัน อย่ามองข้ามนะพี่น้องเด้อเลขสูตรมาใหม่ สูตรมาใหม่ อาจจะเป็นสูตรแม่นสูตรแม่นยำก็ว่าบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันก็อยู่เกี่ยวๆกันกับเลขปู่อยู่ใกล้ๆกันอยู่เบียดกันมานี่ล่ะบางเที่ย บางอันก็เป็นตัวเดียวกันกับเลขปู่ก็ได้ กับเลขสูตรปู่ก็ได้ จับคู่พี่น้อง จับคู่เลยมีอย่างละสี่คู่ว่าหลายบ่หลาย สี่คู่สามคู่มา เอาตำตะกล่องเจ้าของ สี่คู่พี่น้องสี่คู่ สี่คู่ก็มี จับคู่ มักจะได้จัดเด้อพี่น้องเด้อ42แต่ปู่ก็สิมีกลมให้คือกันนั่นล่ะพี่น้อง42 43 43 42 43 52บ่หลายเด้พี่น้องเอ้ยบ่ปวดหัวแยกให้พร้อม52เดี๋ยวเบิ่งตลอดบาดนี่ จนฮอดสิ้นปี จนฮอดปี67พุ่นละ อาจสิมีต่อ หรือหยุดก็บ่แน่ใจคือกันเบิ่งไปก่อน56ของพญานาคเด้อพี่น้องเด้อ หลุดสี่หลุดห้าก็สิมีอย่างละสองกลมเนาะพี่น้องเนาะ อย่างละสองกลม หลุดสี่หลุดห้า เอาตัวเน้นตัวเก่งนี่เก่งตัวนี้พี่น้องนี่ตัวเก่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปมักกะจัดไปขัดกะพาน เอาตัวกลมพี่น้องตัวกลม ตัวกลม กลมเด่น ในสองกลมพี่น้อง กลมเด่น43กับ52เด้อ อันนี้ตัวร่องเก่งคือกันเป็นตัวร่องเด้อนี่เด้อ อ่ะพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ก็ได้คันแม่นๆจังได๋ก็ ติดต่อมาเบอร์นี้เด้อแต่ว่าเบิ่งในหัน นี่เบอร์โทรแต่ว่าบ่ให้โทรมาถามเลขดิ โทรมาถามสารทุกข์สุขดิบซื่อๆส่งมาถิ่มไว้ซื่อๆแล้ว ไปมีธุระปะปังหยังกะ จังโทรมาคันเบิ่งเลขให้เบิ่งในหันโลดบ่บอก ให้เบิ่งใน YouTube บ่ทันปูให้ได้ปูให้ได้ยอดไลค์ 063 0 9 1 7 7 7 5 8นี่แหละคือมักในหัวใจผู้ใดตัวใดคู่ใด ที่มัก ให้เจ้าของ ก็เอาไปจัดได้เลยพี่น้องเด้อ ปูขุนมีหลาย สำนักหลายสูตรเข้ามาแล้ว ว่าต้องเดินสายแล้วเดี๋ยวเขาเจ้าก็โทรมาบอกเองโทรมาให้ พี่น้องเนาะใครเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามา เบิ่งมาติดตามแล้วก็แคปหน้าจอเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เก่งๆแม่นๆเห็นกัน คักๆเต็มๆเนาะ ของรัฐบาลเด้อวันที่2 พฤษภาคมของหวยพญานาค รัฐบาล ได้มาจากหลานสาวหลานสาวแบ่งปันให้มาเนาะพี่น้องเนาะ หลานสาวเขาบ่เอาออก ช่อง YouTube ดอกเขาเอา มาซื้อเอง มาหาเองมาจับใจเองมา ซื้อมาหาเองเขาก็ไปขอเขาเขาก็เลยให้มา ว่าไปขอมาเป็นสะพานบุญเขาก็เลยให้มาดอกธรรมดาเขาบ่อยากให้พุละเขาบ่ได้เอาออกอากาศนี่ปูได้เอามาออกอากาศปูนก็บ่ได้ดิ เอามาเบิ่งเด้อวันที่2 พฤษภาคมบนเป็นบนลางเป็นลางพี่น้อง กุ้มบน เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี02 79เด้อพี่น้องเด้อ4โต ผู้จับให้บ่มักกะจับเอาเอง เลขวิ่งกับ9กับ7พี่น้องเด่น7ร่อง9จับคู่70 90 72 92จับคู่ กลมให้มีสองกลมพี่น้องกลมเด่น กลมเด่น72กลมเด่น90พี่น้อง กลมเด่น72กลมเด่น90 เด่น72กลมเด่น90แล้วก็ กลมเด่น72กลมเด่น90สามตัวก็มี590 972กลมเน้นก็72 972ของบนพี่น้อง บาดนี้ล่างกลุ่มล่างบ่มี3ตัวมีตั้งแต่2ตัวแต่ว่ามีเลขเคียงอยู่5ตัวพี่น้องคือ2 3 4 5 6เลขวิ่งเลขลูด4กับ5ลูด4ล่องหาเด้อพี่น้องเด้อเด่น4ล่องหา จับคู่กับ42 43 52 56กลมเน้นกลมเด่นกะ43 52ตัวร่อง56 42เอาพี่น้อง FC ผู้ใดเข้ามาแล้วกะ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้ออย่าข้ามโฆษณาของปูเด้อของปูมี2ช่องคือช่อง16พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย ใครเข้ามาแล้วกะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจปูในเด้อ สิคนหาของดีๆมาฝาก หลายสำนักหลาย นั่นมาฝากมาให้มาฝากมาตอนเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้อง FC วันที่2พฤษภาคมนี้ลำๆรวยๆมีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ให้โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดี